ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทยหรือเมืองไหน เราที่ใส่ได้นะคะ ไม่ต้องไปวัดให้มันเป๊ะหรอก เอาที่พอดันเข้าไปได้แล้วละเอียดกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ คิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอโทษ ในความน่าโทรม <laughs> ในความน่าโทรมแหม่มไปทำงานเพิ่งกลับมาแล้ววันนี้เครียดมากเลยนะคะ นอนไม่หลับเพราะอะไร ผ้าม่านที่แหม่มติดไปเมื่อวานก่อนนะคะ เขาหลุดเขาร่วงแต่ดีนะคะ ที่แหม่มเห็นก่อน เอ้า นี่ติดผิดอีกเหรอเนี่ย นี่ว่าติดดีแล้วนะเนี่ยยังผิดอีกเหรอเนี่ยจันสุดา โอ้โห อะไรวะ ผิดเหรอเนี่ย นี่มันผิดด้านอีกแล้วอ่ะ นี่สองรอบแล้ว โอเค เดี๋ยวแหม่มเล่าให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปเปลี่ยนอีกนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า แหม่มติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนที่ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ โอ้โห ดีใจมากจันสุดาแกเก่งมากเลยวิแกทำได้ดูสิ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานี่ ตกเย็น เลื่อนผ้าม่านไปเลื่อนผ้าม่านมา เอ๊ะ เออผ้าม่านนี่ติดผิดด้านนี่นา เอาด้านนอกเอาไว้ข้างใน ด้านในเอาไว้ข้างนอก เพราะว่าโอมาเนี่ยเขาจะเย็บ แล้วก็มันมีระบายอีกฝั่งหนึ่งมีระบายนะคะ อันเนี้ยเป็นด้านใน อันนี้เป็นด้านนอก อ้าว จะเปลี่ยน ทีนี้เอาบันไดมาค่ะ ตอนนั้นก็ลงทานมื้อเย็นเสร็จแล้วล่ะ สักประมาณสองทุ่ม เอาบันไดมากะว่าจะเปลี่ยนด้าน เอ้า ทำไมมันหลวมๆ โยกทั้งซ้ายทั้งขวา แต่นิดเดียวหลุดออกมาเลย โอ้โห มือก็ค้างอยู่ เอาออกก็เอาออกไม่ได้ ลุงก็บอกว่า พรุ่งนี้เธอเธอซื้อไอ้ราวแขวนมาจากไหน ให้โทรไปที่นั่น โทรไปทำอะไรลุง ก็โทรไปถามไงว่าแขวนยังไง เจาะยังไง ลุง มันไม่ได้เกี่ยวกันกับราวผ้าม่าน มันเกี่ยวกับฝาผนังบ้านของเรานี่ บ้านของเรานี่เกือบร้อยปีแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เขาสร้างขึ้นมาตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วตอนนั้นเนี่ยของมันก็ยังไม่ได้มีเยอะเหมือนตอนนี้นะคะ พวกปูน พวกหิน พวกดิน พวกทรายอย่างนี้ แล้วบ้านหลังเนี้ยทรายเยอะมากนะคะ เวลาแหม่มแหม่มต้องเคาะ เวลาแหม่มเจาะเนี่ย แหม่มต้องเคาะ เคาะอ่านอยู่ตรงนี้เป็นปูน ปูน ปูน แล้วเป็นช่วงหนึ่งก็จะเป็นทราย คือยิ่งเจาะ เข้าใจไหมคะ เอ่อ เนี่ยแหม่มใช้ตัวสว่าน อย่างเช่นแหม่มใช้สว่านเบอร์นี้เนาะ แหม่มต้องการ สมมติต้องการเบอร์ห้า แหม่มก็ใช้หัวสว่านเบอร์ห้าไปเจาะ แหม่มก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็กะเอาว่าเออน่าจะประมาณนี้ ดูตัวน็อตตัวอะไรแล้วก็น่าจะประมาณนี้ ยิ่งเจาะรูยิ่งกว้าง เอ้าทำไมอ่ะ แค่เอามือเขี่ยเขี่ยทรายนี่โอ้โหร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ ทำยังไงดี ชันสุดาไม่เก็ตคิดไม่ออก ว่าต้องดู YouTube ก่อนก่อนที่จะมาทำสิ่งนี้ ไม่ ฉันคิดว่าฉันทำได้อ่ะ แหมมันยากอะไรแค่เจาะแล้วก็ต่อต่อเข้าไป มันยากสำหรับบ้านเก่าๆแบบนี้นะคะ ยิ่งเจาะรูก็ยิ่งกว้าง ทั้งๆที่เราใช้เบอร์เล็กแล้ว แต่ถ้าแหม่มละเอียดกว่านี้นะคะ นี่เพื่อนๆพี่ๆถ้าใครจะไปทำก็ฟังเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเหมือนแหม่มเนาะถ้าละเอียดกว่านี้ใจเย็นกว่านี้ คิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้ เปิด YouTube ดูก่อน ฟังก่อน บ้านเก่าบ้านใหม่เจาะยังไง ถ้าเจอทรายเจาะแบบไหน ถ้ายิ่งเจาะรูยิ่งกว้าง ทำยังไง ไม่ได้ดูไม่ได้ฟังเลยค่ะ อวดเก่ง เออ อวดเก่ง <laughs> อวดเก่ง ฉันคิดว่าประมาณนี้แหละ ฉันวัดแล้ววัดอีก เจาะเลยค่ะ อาจารย์สุดาเจาะเลยเป็นไงรูกว้าง เจาะรูแรก ตายแล้วกว้างไปทำยังไงดี ยังไม่เก็ตคิดไม่ออกอีก เจาะรูที่สองอีก เหมือนเดิมอีก แล้วทำยังไงแหม่มก็อ่ะโอเค เมื่อรูมันกว้างไป ไอตัวที่เรามีเนี่ย สมมติว่าเบอร์ห้าใช่ไหม ใส่ไม่ได้มันหลวม แหม่มก็เอาเบอร์เจ็ดเบอร์แปดใส่ไปเลย อ้าวเจ็ดแปดใส่ มันยังใส่ไม่ได้ ยิ่งใส่ยิ่งหลุด เพราะว่าข้างในมันเป็นทราย ยิ่งเราขันน็อต ยิ่งเราหมุนเท่าไหร่ทรายก็จะยิ่งขยายกว้างขึ้นเท่านั้น ทำไม่ได้ สามทุ่มก็ไม่ได้ แล้วทีนี้น็อตตัวเล็กๆ คือเล็กมากเลยนะ ร่วงจากข้างบนลงบนพื้น แล้วพื้นบ้านของแหม่มเนี่ยเป็นลามินาต เสียงก็ดังกริ๊ก โอ้โห ลุงตกกระจายใจหายใจคว่ำแล้วก็บ่นโวยวายกลางดึกว่าแหม่มทำอะไร บอกว่าให้วางเอาไว้แล้วพรุ่งนี้โทรไปหาบริษัทที่ซื้อราวเนี่ยว่าทำยังไงแหม่มก็บอกว่าลุง เธอไม่เข้าใจเลยเนี่ยปัญหาเนี่ยเธอไม่เข้าใจมันไม่ได้อยู่ที่ราวผ้าม่าน ปัญหามันอยู่ที่ฝาผนังเข้าใจไหมฝาผนัง ลุงก็ไม่เข้าใจเนี่ยราวผ้าม่านเนี่ยซื้อมาจากบริษัทไหนแกก็วนอยู่เดิมๆนะว่าซื้อราวผ้าม่านนี้มาจากบริษัทไหนให้โทรไปที่นั่นว่าเนี่ยราวผ้าม่านของเธอมันแขวนไม่ได้ ไม่ลุง เธอไม่เข้าใจเอาใหม่ อันนี้แหม่มก็ผิดที่พูดแบบนี้นะว่าลุงเธอไม่เข้าใจจริงๆแล้วกับคนที่เป็นโรคนี้เราไม่ควรจะพูดแบบนี้เนาะเออคือทฤษฎีมีเยอะมากเลยทุกคนแต่ภาคปฏิบัติบางทีมันก็ไม่ perfect อะนะคะ ห้ามพูดแบบนี้เออเขาก็จะโกรธแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆโกรธงอนไม่พูดแล้วแหม่มก็บอกว่านี่นะน้ำส้มคั้นแหม่มเอามาวางไว้ให้หนึ่งแก้วนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันหากินเอง <laughs> นี่โอเคไม่เป็นไรแหม่มก็ ใจเย็นอยากจะทำผ้าม่านเนี้ยให้ได้ฉันแค่จะแขวนราวผ้าม่านฉันไม่ได้อยากจะสร้างบ้านไม่ได้จะแขวนตู้ไม่ได้จะไม่ได้จะเจาะหน้าต่าง โอเค เก็บเก็บทุกอย่างเก็บบันไดเก็บเครื่องมือเก็บทุกอย่างเอาไปไว้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็เข้านอนแต่นอนไม่หลับทำยังไงให้ฉันได้ทำอันนี้ได้พรุ่งนี้นะเลิกงานปุ๊บฉันจะไปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็จะไปถาม คนที่ร้านนั้นว่าเนี่ยฝาผนังแบบเนี้ยจะทำยังไงแขวนราวผ้าม่านนิดเดียวเองมันไม่ได้หนักมากมายเลยแต่มันไม่อยู่ฉันควรจะแก้ยังไงหรือจะต้องซื้อปูนเขาเรียกอะไรปูนมาละลายแล้วก็โบกใหม่หรือยังไงแล้วไอ้รูกว้างๆเนี่ยทำยังไงแหม่มก็เอาของไปเก็บที่ตู้เครื่องมือลุงนะคะจากนั้นก็ไปเจอซิลิโคนอยู่ไหนแล้วไม่รู้เออ ทีนี้ซิลิโคนเนี่ยมันเป็นสีเทาแต่แหม่มก็คิดว่าช่างมันเถอะสีเทาก็ช่างมันเอาปิดรูกว้างๆนี่ก่อนคือหนึ่ง สอง สาม สี่รูเลยที่เจาะเนี่ยแล้วมันกว้างมากทุกคนกว้างเท่ากับ เหรียญบาทก็กว้างไปนะคือกว้างอ่ะอืมเออเซนติเมตรหนึ่งได้นะกว้างมากทีนี้แหม่มก็เอาไอ้ซิลิโคนสีเทาๆเนี่ยอุดรูเข้าไปแล้วแหม่มคิดว่าไอ้ซิลิโคนเนี่ยมันจะต้องแข็งในตอนเช้าเออฉันไปทำงานกลับมาบ่ายโมงเนี่ยจะต้องแข็งแน่ๆแล้วกลับมาถึงโอ้ไม่มีของในตู้เย็นเลยแวะซื้อกับข้าวอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยบ่ายสองกลับมาถึงบ้านเฮ้ย ลุงไม่อยู่ลุงไม่อยู่คือนาทีทองฉันจะเจาะฉันจะแขวนฉันจะทำเสียงดังยังไงก็ได้ คือคิดว่าแกคงไปเกี่ยวกับพาสปอร์ตของแกนะคะพาสปอร์ตหายังหาไม่เจอก็ต้องไปทำใหม่ ทีนี้ลุงยังไปได้อยู่นะแหม่มก็บอกว่าให้แกติดไอ้สัญลักษณ์คนตาบอดแล้วก็ถือไม้เท้าของแกไปนะเขาจะเห็นคนที่นี่ก็จะให้ความสำคัญกับคนพิการนะคะลุงเนี่ยมีมีบัตรคนพิการด้วยนะคะ และ ลุงไม่อยู่นาทีทองรีบค่ะรีบกินโชคดีมีข้าวของเมื่อวานอยู่นะกิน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 แล้วก็รีบขึ้นไปข้างบนไปรื้อตู้ เครื่องมือของลุงนะคะแล้วก็ไปเจอ อ่ะก่อน ก่อนที่จะไปรื้อตู้เอาเล่าตื่นเต้นเล่าข้ามเล่าช้าๆก็ได้จันสุดาไม่มีใครแย่งแต่มันตื่นเต้นไงแล้วก็อยากจะรีบเก็บก่อนที่ลุงจะมาด้วยนะคะ ดูในระหว่างที่ทาน ทานข้าวนะคะกินข้าวเออแม่มพูดบ้างแม่มพูดทานบ้างกินบ้างนะ ระหว่างที่ทานข้าวอ่ะระหว่างที่กินข้าวโอ๊ยเอาไงดีอ่ะทานก็ทานกินก็กินนะ แล้วดู YouTube ไปด้วยเปิดอ่าเป็นภาษาเยอรมันนะว่า เจาะฝาผนังทำยังไงแล้วก็หาไปเรื่อยๆจนเจอสิ่งที่เราต้องการว่าฝาผนังเก่าฝาผนังที่บ้านบ้านเก่าที่เยอรมันเขาเรียกว่าไอซ์เบานะคะก็คือบ้านเก่ามากๆแล้วก็เป็นทรายทำยังไง ดูไปดูไป สามสี่ คลิปแล้วก็ไปเจออยู่หนึ่งคลิปคลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้วปีกว่าแล้วนะคะแหม่มก็ฟังเขาอย่างตั้งใจ บิงโกเจอปัญหาของฉันแล้วโอ้โหดีใจมากแหม่มต้องขอบคุณคนที่ทำคลิปนี้นะคะแหม่มจำชื่อช่องเขาไม่ได้นะเพราะว่าแหม่มดูมั่วไปหลายช่องแต่ว่า vielen vielen Dank für Ihre super Video โอเคแล้วเขาก็บอกว่าฝาแบบนี้เจาะยังไงฝาแบบนั้นเจาะยังไงแล้วมาถึงปัญหาของแหม่มฝาผนังแบบนี้ที่มีทรายเยอะยิ่งเจาะรูยิ่งกว้างถึงแม้ว่าเราจะใช้ สว่าน เบอร์เท่าที่เขาแนะนำมาหรือว่าเบอร์เท่าน็อตของเราเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ายิ่งเจาะยิ่งกว้างสมมติแหม่มใช้เบอร์ห้าเจาะแต่มันกว้างเป็นเบอร์สิบทำยังไงนี่เลยวิดีโอนี้เขาแนะนำปัญหาของแหม่มเลยเขาบอกว่า ให้ใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยอะ เนี่ย เรียกว่าอะไรอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เนี่ยเนี่ยที่เวลาเขาเจาะฝาผนังหรือว่าเจาะอะไรแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปให้มันยึดนะแหม่มไม่รู้นะที่เยอรมันเรียกว่า
Dübel.
นี่แล้วก็มีแหม่มก็คือลุงมีเยอะมีมีหลายเบอร์มากทุกคน นี่คือส่วนหนึ่งนะหนึ่งตู้ใหญ่ๆมีทุกอย่างเลย จากนั้นเขาบอกว่าให้ใส่ตัวใหญ่ไป หรือไม่ก็ใส่สองอันไปเลยซ้อนไปเลยแหม่มก็พยายามละหรือซิลิโคนอ่าซิลิโคนนั้นที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยไม่แห้งจ้ากี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่แห้งจัดการล้างอีกการที่เราจะล้างซิลิโคนออกเนี่ยลำบากมากเพราะมันจะเหนียวติดมือติดเยอะไปหมดเลยเราต้องใช้น้ำยาล้างจาน เอาน้ำยาล้างจานหยอดใส่มือใส่น้ำสักนิดนึงให้มันลื่นๆแล้วก็ปาดปาดออกง่ายดายมากโอเคอันนั้นผ่านไปเนาะอันนี้ก็ใส่ไม่ได้อันนั้นก็ใส่ไม่ได้ฟังไปอีกดูไปอีกเขาบอกว่า งั้นก็มีอีกวิธีหนึ่ง ให้ใส่ไม้ลงไป เอาไม้ชิ้นเล็กๆเนี่ยอัดลงไปเลยแล้วใช้ค้อนทุบทุบทุบเข้าไปแล้วเมื่อไม้นั้นแน่นรูที่เราเจาะแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ไปละเราก็ใช้ไขควงเนี่ยขันน็อตเข้าไปเลย เออวิธีนี้น่าจะใช้ได้ แต่แหม่มจะเอาไม้มาจากไหนล่ะ เออเอาไม้มาจากไหนโอ้ยคิดถึงบ้านนอกของเราที่เมืองไทยจังเลยเดินไปทางไหนก็เยอะแยะมากมาย จะจะทุบจะตัดจะทำยังไงก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะต้องดูนาฬิกาด้วยว่าเวลาไหนสมมติว่าแหม่มจะทำเวลาบ่ายโมงเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องก็จะโทรไปเรียกตำรวจเขาเรียกว่า Ruhestörung แหม่มต้องรอให้บ่ายสองก่อนแต่โชคดีว่าแหม่มมาถึงบ้านก็บ่ายสองละกินข้าวกินอะไรเสร็จก็บ่ายสาม อันนี้ก็หนึ่งปัญหาแล้วอีกปัญหาหนึ่งก่อนลุงจะกลับมาต้องรีบทำอีกอ่ะโอเคทุกอย่างผ่านไปละมาถึงเรื่องรูจะเอาไม้จากที่ไหนก็วิ่งขึ้นไปชั้นใต้หลังคาอีกนะคะไปรื้อตู้ไปยกคือไอ้ลังเครื่องมือของลุงเนี่ยคือมีใหญ่ๆหนักๆมีเยอะมากเลยแหมขอบคุณลุงที่มีเครื่องมือครบครัน รื้อรื้อรื้อไม้นี่มันไม่มีจะเอาไม้มาจากที่ไหนแล้วแม่มาเจอตัวนี้นะคะ นี่ เห็นไหม เจอตัวนี้เนาะแหม่มก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็เอามาอัดอัดไม่ได้อีกอันนี้ก็เล็กไปกว่ารูที่เจาะไว้ทำยังไงรื้อใหม่ จากนั้นแหม่มก็ไปเจอ อยู่ไหนละอยากจะให้ดูจัง เอ้าทิ้งไปหมดแล้วเหรอจันสุดาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาแล้วจ้า จากนั้นก็รื้อตู้เครื่องมือของลุงไปเจอเศษไม้นี้ทุกคนไม่รู้เศษไม้อะไรเนี่ยนะคนเฒ่าคนแก่คนเก่าคนก่อนเขาไม่ทิ้งของไม่ว่าของสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นขยะหรือไม่เออดูสิเศษไม้เนี่ยถ้าเป็นแหม่มนะไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร เนี่ยแต่ตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้แหม่มแหม่มเหลานะคะเนี่ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยอยู่ในลังเครื่องมือของลุงสองชิ้น แหม่มก็เอออันนี้น่าจะใช้ได้หักด้วยมือก็ไม่ได้ ปกติลุงมีขวานนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแหม่มใช้อะไรคะจะให้ดู อุ้ยให้ดูมีดได้เนาะเอาอยู่ไหนแล้วนะอีโต้อะนี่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  อ่าแหม่มก็ไม้นี่นะคะต้องทำเร็วที่สุดมัวแต่ไปหาขวานอยู่ก็ไม่ได้เดี๋ยวลุงกลับมาแหม่มก็เอาอิโต้ที่แหม่มสับกระดูกหมูกระดูกไก่เนี่ยนะคะ มาสับอันนี้อ่าอันนี้มันยาวไปใช่ไหมอันนี้ก็ยาวไปก็ก็สับจากนั้นมันก็เป็นเหลี่ยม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 แหม่มก็เอาอิโต้นี่แหละมาเหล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 าแล้วก็เอา นี่ภาษาเยอรมันเรียกว่าฮัมมาเอาค้อนนี่นะคะแหม่มก็ใส่ลงไปในรูที่มันกว้างๆคิดดูกว้างมากเลยนะใส่แล้วก็ตอกลงไปตอกลงไปตอกลงไปเฮ้ยปิดรูมิดชิดมากจากนั้นเริ่มขั้นตอนต่อไปเริ่มใส่ราวผ้าม่านนะคะเริ่มไข ไขขันอ่ะขันน็อตใช่ไหมขันเข้าไปขันเข้าไปอันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ <laughs> แต่แต่แต่ลุงมีทุกเบอร์จ้าลองมันไปเลยทุกเบอร์ และแล้วก็ อยู่ไหมคะ โยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกโยกขวา แน่นนะ แน่น <laughs> น้ำตาจะไหลแน่นอ่ะตัวแรกขันเสร็จแล้วแน่นแล้ว ตัวที่สองนี่จะเป็นเหมือนเหมือนขาหรือว่าเหมือนมือยื่นออกมานะคะ หาตัวแรกเจอ หาตัวที่สองไม่เจอหาตัวที่สองไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เอาอีกแล้วจันสุดาฉันแค่จะแขวนราวผ้าม่านโอมามาเรียปิดเธอฉันแค่อยากจะแขวนราวผ้าม่านเนี่ยโอมามาเรียช่วยหน่อยเออเรียกเจ้าของบ้าน <laughs> ไม่เจอ หรือโต๊ะหรือตู้ไม่เจอเจอขาเดียวอีกขาหนึ่งอยู่ไหนโทษใคร โทษใครก็อยู่กันสองคนก็โทษลุงไง <laughs> ลุงเธอต้องเอาชิ้นนั้นไปแน่ๆเลยเธอเอาไปไหนหรือว่าเธอไม่อยากให้ฉันขึ้นไปแขวนผ้าม่านอีกเธอเอาไปที่ร้านขายเครื่องก่อสร้างแน่ๆเลยลุง โอ้ย ทำไมลุงเอาของฉันไป โทษลุง โอ้ย ทำต่อไม่ได้แล้วมันมีอยู่ขาเดียวอ่ะมันต้องใส่สองขามันถึงจะแขวนได้อ่ะลุงก็ยังไม่กลับมาถ้ากลับมาทำเสียงดังอีกก็ไม่ได้อีกหรือว่าแกเอาไปที่ร้านขายเครื่องก่อสร้างแล้วไปถามหรือยังไงโอ้ยช่างมันเถอะอย่างนั้นก็ ขันข้างเดียวก่อนใส่ขาเนี้ยข้างเดียวก่อนข้างโน้นค่อยใส่ จากนั้นขยับบันไดไปขยับบันไดมาเออปีนไปดูฝั่งโน้นสิเอ้ามันอยู่หลังตู้ในครัวนี่เอง <laughs> มันวางอยู่บนหลังตู้ในครัวแล้วก็ไปโทษลุงดีนะลุงไม่อยู่ถ้าลุงอยู่นี่นะจันสุดาก็แบบว่าลุงเธอเอาขาข้างนี้ไปหรือเปล่าขาผ้าม่านข้างนี้ฉันหาไม่เจอเธอต้องเอาไปแน่ๆเลยใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม ฟังไปฟังมาไม่ใช่ลุงนะที่แบบเวียงวินเรื่องเยอะนะนี่นี่เวียงวินเรื่องเยอะเสร็จแล้วก็ไปเจออีกข้างหนึ่งวางอยู่หลังตู้สรุปแล้วนะคะเล่าเยอะเล่ายาวเล่าตื่นเต้นพูดลิ้นรัวแหม่มก็ทำสำเร็จแล้วแหม่มเอามือโยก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 ซ้ายขวาซ้ายขวา แข็งแรงแล้วนะคะ แหม่มคิดว่าก็แข็งแรงตลอดกาลแล้วทุกคน คลิปนี้ก็มีสาระนะเออจะพูดเยอะพูดลิ้นพันกันแต่ว่ามีสาระแหม่มอยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆว่า อย่ากลัวที่จะลองแต่ให้ใจเย็นกว่าแหม่มแหม่มนี่ใจร้อนเกินไป คิดให้ดีๆทบทวนให้ดีๆแล้วก็ดูให้ดีๆก่อนแล้วก็หาข้อมูลให้แน่นๆก่อนที่จะลงมือนะคะแหม่มเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็ชอบเรียนรู้จากการเขาเรียกว่า learning by doing ค่ะแหม่มขี้เกียจ ขี้เกียจเรียนอ่ะแหม่มเป็นคนไม่ชอบเรียนนะแต่แหม่มเป็นคนชอบอ่านชอบฟังชอบดูชอบเขียนแต่แหม่มไม่ชอบไปนั่งเรียนอ่ะแหม่มไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่มีความอดทน อย่างเช่นเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะแหม่มเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองผิดพลาดข้อที่หนึ่งคือข้อมูลไม่แน่นใจร้อนเกินไป ตอนที่เจาะเจาะรูที่หนึ่งไม่สำเร็จเจาะรูที่สองอุ้ยพังหมดแล้วสามสี่รูเลยทีนี้หาอะไรมาโปะๆเหมือนกับว่า เยอรมันก็บอกว่าคราวิชโกคือทำแบบ ขอให้ฉันทำให้ได้อะมันจะเลอะมันจะสกปรกมันจะไม่เรียบร้อยฉันไม่สนขอให้ฉันขอให้ฉันทำได้อะประมาณนั้นนะคะอย่างนี้ไม่โอเคค่ะเห็นไหมวันนี้พอมีเวลามานั่งท่อง YouTube นั่งดูนั่งฟังอ๋อปัญหานี้แก้อย่างนี้แบบนี้ทำอย่างนี้อ่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดฝาผนังของเราเนี่ยมันเป็นฝาผนังเก่าไม่ชัวร์ยังไงเนี่ยถ้าเราจะต้องเจาะแบบนี้นะสมมติว่าเขาบอกว่าให้เจาะเบอร์ห้าแต่ฝาฝาผนังของเรามันเก่าเหมือนของแหม่มเนี่ยก็ให้ลดเบอร์ลงมาให้เจาะเบอร์ที่เล็กกว่าที่เขาบอกให้เจาะเบอร์ที่เล็กกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยแหม่มไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่าสมมติว่าเราต้องการใช้เบอร์นี้ใช่ไหมคะเราเอาหัวสว่านเนี่ยมาวัด วัดอย่างนี้หัวสว่านวัดฝั่งนี้กับตัวนี้อ่าเท่ากันละเจาะเลยทีนี้ฝาผนังเหมือนของแหม่มเนี่ยเราจะวัดให้เท่ากันอย่างนี้ไม่ได้เราต้องเอาหัวสว่านเนี่ยให้เล็กกว่าตัวนี้เพราะว่าฝาผนังของแหม่มเนี่ยทรายเยอะยิ่งเจาะรูก็ยิ่งกว้างยิ่งขยายเพราะว่าทรายที่อยู่ในฝาผนังเนี่ยมันหลุดออกมาค่ะทุกคนเนาะถ้าใครจะเจาะฝาผนังที่ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจเนี่ย ก็ให้เอาเบอร์สว่านเนี่ยเล็กกว่าหนึ่งเบอร์เพราะว่าเดี๋ยวรูเขาขยายเองแล้วเราก็ใส่อันนี้ไปได้แต่ถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้แล้วเหมือนของแหม่มวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะไม้เอาไปไหนอีกแล้วจันสุดาเออเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะคะ เออ ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นคนขี้ลืมอ่ะ ถ้าเกิดว่าทำทุกอย่างแล้วไม่ได้แล้วนะคะก็ไม้นะคะเศษไม้อะไรก็ได้ที่แบบแน่นๆแน่นๆหน่อยนะคะไม่ฟงไม่ฟื้นที่เราเอามาใส่เตาผิงก็ได้นะคะเนี่ยเหลามา เอา เอาที่ใส่ได้อะเออใส่ใส่ไม่ได้ก็ทดตอกมันเข้าไปเลยใช้นี่เลยนะคะ เออใส่เอาที่ใส่ได้นะคะไม่ต้องไปวัดให้มันเป๊ะหรอกเอาที่พอดันเข้าไปได้อะแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ย ตอกเข้าไปเลยเป็นอันว่าไม่ต้องชมว่าแหม่มเก่งแหม่มไม่เก่งแหม่มไม่เก่งแหม่มดื้อแหม่มรั้นแหม่มใจร้อนนะคะแต่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังในความผิดพลาดครั้งนี้เผื่อใครบางคนอยากจะไปทำเหมือนแหม่มนะคะจะได้รู้ไว้จะได้ละเอียดกว่าแหม่มจะได้ใจเย็นกว่าแหม่มนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจากใจค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคน ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงก็ทำได้ ลองเจาะกันเองนะคะ ทีนี้แหละแหม่ม แหม่มทำได้แล้วทุกคน แหม่มทำได้แล้วทุกคน แหม่มจะเจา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 ะ อยากจะแขวนอะไรก็เจาะเจาะ อยากจะแขวนอะไรก็เจาะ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 ไปเลย ไม่ต้องรอคุณสามีแล้วนะจ๊ะ นี่ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองนอกหรือเมืองไทยหรือเมืองไหน เราไม่ต้องรอคุณสามีทุกอย่างก็ได้ สิ่งไหนที่เราคิดว่าเราทำได้ทำ บางคนเนี่ยชอบโทษคุณสามีว่า สามีฉันไม่ช่วย สามีฉันไม่ทำ สามีฉันไม่สอน เฮ้ย ช่วยตัวเอง หาความรู้เอง ทำเองจ้ะ สามีเขาทำหน้าที่ของเขาไปหาเงิน จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอยู่ค่ากินให้เราละ เรื่องอื่นถ้าเราทำเองได้ ก็ทำเองนะจ๊ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย